สวัสดีครับพี่ๆนะนะ วันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งก็จะได้พาพี่ๆนะนะมานั่งเล่น บ่อ อะไรนะแม่น้ำน้อยนะครับหลังบ้านลุงกำนันนะครับผม วันนี้ก็มาแต่เช้าแล้วครับแต่เมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับพอดีผักตบมันกวนอยู่นะครับผมก็เพิ่งเคลียร์พื้นที่ก็โล่งๆแล้วครับผม พอช่วงเมื่อเช้านี้ลงไปก็ได้กระมังหนึ่งแล้วก็ลูกสวายหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับผม แต่ตอนนี้เรามาดูหมายกันก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับก็ผักตบก็จะไปกองกันอยู่ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ผมมาลงณจุดนี้นะครับผมเนี่ย ตรงทางลงตรงนี้เลยครับ นี่ครับผมอ่ารถจอดปุ๊บกลางร่ม โอเคเป็ดเราก็จะลงตรงนี้นะครับผม ก็ช่องก็จะมีลงได้เยอะนะครับเนี่ยครับยาวไปนู่นแล้วก็ตรงฝั่งทางติดถนนด้วยนะครับผม หมายก็สวยอยู่ครับถ้าว่าไม่มีผักตบกวนเยอะก็น่านั่งเล่นอยู่นะครับผม ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะครับผมว่าวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งจะมีอะไรให้พี่ๆนาๆชมไหมนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมถ้าอ้นได้ปลาใหญ่ก็ได้ไปเลยห้าร้อยบาทนะครับผมคอยดูนะครับว่ารางวัลจะแตกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับมาลุ้นด้วยกันเลยครับผม สองนิ้วอ้นนิ้วอ้น โอ้น้าเขาได้ตะโกกสวยๆเลยครับนุ่น อืม เฮ้ยปลาอะไรติดมา เอามามามาขึ้นมาเลย มาให้ท่านผู้ชมดู โอ้โห กินเงียบๆครับทุกคนหลังจากที่รอมานานครับมาครับโอ้โห สวยๆเลย
ปลาอะไร
ไหนไหนไหนมาดูไหม
ปลาอะไร เทพเทพา
ไม่ใช่ป่ะสังขวาสป่ะ
แต่ว่าแหละโคตรใหญ่
เออ เนี่ยปลาอะไรครับทุกคน
รู้คอมเมนต์บอกเลยนะครับ
เออคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเมื่อกี้จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ากินนะครับผมเนี่ยครับ ปลาอะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทพาปะ
ตัวยาวๆครับผม
ไม่ใช่สังขวาสปากมันเป็นอย่างนี้
ใช่ปะ
สังขวาสตาเป็นแบบนี้ด้วยสังขวา
สังขวาสไม่เป็นอย่างนี้โอเคชัดไหมทุกคนเดี๋ยวยังไง
ไม่ใช่
ถ้ารู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมโอเคครับเรามาลุ้นปลาใหญ่กันต่อเลยครับผม
ใส่สารแล้ว น้ำใส่สาร
อืม
อันนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่เหรอ ปลาอะไร กำลังเหรอกินนานยัง
กินแล้ว ครับทุกคนกำลังใส่สวยๆมาอีกตัวแล้วครับนี่ โอเคครับ มาลุ้นปลาใหญ่กันต่อครับผม นี่ สวยๆเลยครับ มาทุกคนหาข้าวกิน มาทุกคนกินข้าว ทุกคนใส่สวยๆครับกำลังกินข้าวอยู่เลยครับกำลังผม นี่ สวยๆนะทุกคน เฮ้ หากินแห้ง ครับทุกคน ตกบ่ายมาผักตบก็เริ่มจะมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะบ่ายสาม ก็ปลา โอเคครับทุกคน ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับจะสี่โมงแล้วครับก็พักบ่ายๆมานี่ก็เริ่มเงียบแล้วครับผม ก็ตั้งแต่กินข้าวมาก็ได้กำมังไปตัวหนึ่งแล้วก็เงียบไปเลยนะครับผมตอนนี้ผักตบก็เริ่มจะไล่มาแล้วนะครับผม นั่นครับผักตบก็เริ่มจะกวนแล้วก็คิดว่าตีเนี่ย ไม้เนี้ยไม้สุดท้ายนะผมเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าไม้สุดท้ายนี้จะมีที่เด็ดอะไรให้นาดูหรือเปล่านะครับผม ก็ส่วนวันนี้ประสบการณ์มาหมายนี้ก็ถือว่าโอเคครับปลาก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆ แต่เราก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะหมายนี้ ก็สำหรับหมายธรรมชาติก็ถือว่าโอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆนะนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม มาเยอร์ฟิชชิ่งก็ขอขอบคุณนะครับผม ครับสวัสดีครับ ได้เวลาเก็บแล้วนะครับไม่ได้แต้มเพิ่มครับทุกคน ครับบรรยากาศ แม่น้ำน้อยนะครับ บางไทรอยุธยา หลังบ้านลุงกำนันนะครับ โอเคเราไปดูผลงานกันเลยครับผม นี่เดี๋ยวมาให้ชมครับ ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม สำหรับทริปนี้ นี่ นี่ครับ กำมังสามแต้มลูกสวายหนึ่งแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ยยาวๆเนี่ยครับ นี่ครับหนึ่ง โอเค ครับส่วนเจ้าลูกสวายนี่เดี๋ยวเราจะปล่อยไปนะครับผม นี่เพราะโอกาสเขาได้โต โอเค อ่าแล้วว่ากันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม บ๊ายบายจุ๊บ